สวัสดีครับผม เอ่อ วันนี้มาพบกับผมฮะ เช่นเดิมครับ ช่องเบียร์ป๋อง Channel นะฮะ วันนี้ เอ่อ ผมอยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะฮะ เมื่อคืนก็ มาถึงก็กางเต็นท์นอนอยู่นี่นะฮะ คือวันนี้ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เชียงใหม่กันนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้น เอ่อ ม่อนแจ่มนะฮะ ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่มข้างบน ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา เวลาเท่าไหร่แล้วนะ ประมาณหกโมงกว่าๆนะฮะ หกโมงกว่าๆโอเค ผมจะพาขึ้นไปพาไปเที่ยว เอ่อ ที่ ม่อนแจ่มนะฮะ ม่อนแจ่ม ว่า ที่ม่อนแจ่มจะมีอะไรบ้าง หลักๆผมก็จะไปที่สวนดอกไม้นะฮะ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยตามไปดูกัน เพราะว่าไม่ได้ทำแผนไว้เลยว่าจะไปที่ไหนนะฮะ โอเค ทุกคน เราพร้อมกันยัง ไป ขึ้นม่อนแจ่มกัน ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จอดรถแล้วนะฮะ นี่ครับ ก็คือใครจะมา อ่าสวนดอกไม้ Flower Farm นะฮะ ต้องเอามา จอดรถที่ตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะ มีที่จอดรถฟรีอยู่นะฮะ แล้วก็มา แลกบัตรตรงนี้นะครับ คนละเก้าสิบบาทนะฮะ แลกบัตร โอเค ตอนนี้ผมก็ รอสวนเปิดนะฮะ สวนจะเปิดแปดโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ที่สวนกันเลย นี่เราก็มาถึงแล้วนะฮะ มาถึงที่นี่แล้วนะฮะ แดดออกแล้ว นี่ฮะ นี่จุดแลกบัตรนะฮะ นี่แลกบัตรเข้าไปฮะ นี่คือจุดแลกบัตรนะครับ เข้าไป นี่คือทางเข้านะครับ
ซื้อขนมก่อนไหม
กินขนมก่อนไหมล่ะ หรือว่าไปถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนก็ได้
เออ ไป เข้าไปข้างในกันเลยครับผม ตรงนู้น ตรงนู้น
เร็วๆดิตัว กล้อง เอาแล้ว เอาเดี๋ยวแดดมันก็
แดดกำลังอุ่นๆนะฮะ อากาศกำลังเย็นๆนะครับผม อยู่ที่สวน Flower Farm นะฮะ I love flower farm นะฮะ ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงนี้ ถ่ายรูปมาก็สวย นี่ฮะนางแบบของผมนะครับ โอเคนะฮะ ถ้าใครสนใจนี่มาได้เลยฮะที่เชียงใหม่นะครับผม I love flower farm ก็สวยนะฮะ ก็อย่างรายละเอียดที่บอกนะฮะ ก็คือบัตรคนละเก้าสิบบาท แล้วก็ต้องไปจอดรถในที่จอดรถที่เขาจอดให้ฟรีนะฮะ ไม่ต้องมาถึงที่นะฮะ เขาจะมีรถรับส่งให้นะฮะสวยไหมฮะ สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะฮะ อันนี้ก็จะกลับแล้วนะฮะ ก็ใครสนใจก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะฮะ ถ้ามาเชียงใหม่นะครับ นี่ฮะ มีของกินอยู่ข้างในด้วยตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีนี่เป็นดอกไม้พุ่มๆอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็เอาไว้ถือถ่ายเป็นพ็อปได้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยนะครับผม ไม่หมดแค่นี้ครับ วันนี้ไปหลายที่อยู่ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่ฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ถึงเครื่องเล่นแล้วนะฮะ
No, sir!
คาเฟ่เครื่องเล่น อยู่ที่ดอยม่อนแจ่มนะครับ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรก่อนนะครับ เหนื่อยมากเลย โอ้ย เออ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ เหรียญ เพื่อที่จะมาเล่นจักเกอร์นะฮะ เราจะเล่นจักเกอร์ โอ้โห คนบานเลยฮะ เพียบเลย โอเค เรารอสักแป๊บหนึ่ง
Two hours later.
ไปแล้วครับ นี่เราอยู่บนจังเกอร์แล้วนะฮะ ไปแล้วฮะ นี่เราอยู่บนจังเกอร์นะฮะ ไป ไปแล้ว โอ้โห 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 ไปแล้วฮะ โจนี่ไปแล้ว โอ้ย อ้าว ทำไมไม่ไปวะ นี่มันหยุดเอง ไปแล้ว โอ้โหย ยอดเลยฮะ โอ้ย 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 โจนี่ ไปแล้วฮะ โอ้โหย นี่ฮะ โอ้โห ความมันบังเกิดฮะ ไปแล้ว เสียวนะเนี่ย เสียวเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห อย่าร้อง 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 มันเบรกให้อยู่ มันเบรกอัตโนมัติ มันเบรกเอง ถ้ามันมีความไวปุ๊บมันจะเบรกเลย ไปนะฮะ ไป กูว่าดันตลอดแหละ โอ้โห เอ้ย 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 มัน มันสนุกหรือว่ากูเสียววะเนี่ย ฮะจูน มันสนุกหรือว่ากูเสียววะ ตามอยู่ ตามอยู่ เห็น เห็น อย่า เอียง กูเสียว กูเสียวอ่ะ โอ้โห จังเกอร์ จังเกอร์ ดันสุดติ่งฮะ นี่ฮะ โอ้ย ไปแล้ว ว้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวจะตกแล้ว โอ้ย นี่ครับ จูนี่ไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไปไปไป มาได้นะฮะที่คาเฟ่นะฮะ จังเกอร์ฮะ อันนี้จังเกอร์นะคาเฟ่จะอยู่ข้างบนนะฮะ ก็คือ อ่าหนึ่งอย่างร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
หัวมันหยุดอ่ะ
ก็ดันไปดิดันไปข้างหน้าดิ แกนั่นทำไมมันหยุดอัตโนมัติมันจะชะลอเอง
โอ๊ยเนี่ยชนเราทำไมล่ะ
<laughs> มันโวยวายอะไรไม่รู้
อีอ้วน
มันชน มันด่ากูทำไม มันไหลเองไปฮะไป
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นเองก็ดันไปเลยมันไม่มีทางลงแล้ว นี่ฮะข้างบน ข้างบนมาแล้วนะฮะ มันรุ่นรถฟอร์มูล่า ก็มันอยู่นะฮะ นี่มาถึงนี้จุด slow นะฮะ slow จุด slow ปล่อยมือ ไป ไปฮะนี่ฮะดันขึ้นไปแล้วจุด slow ก็จะดันขึ้น พื้นที่กว้างนะฮะโล่งมาก อยากเล่นอะไรเนี่ยใครไปต่อแถวเราคนเยอะขนาดนั้น นี่นะฮะ ถึงจุด slow เราก็จะอยู่ ดันขึ้นไปเองนะฮะ โอเคนะฮะตรงนี้เนี่ยผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วครับมากับเพื่อนนะฮะมากับแบงค์นะฮะแต่ตอนนั้นไม่ได้เล่นนะฮะมาถ่ายคาเฟ่เฉยตอนนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาเล่นนะฮะก็โอเคมันมีหลายอย่างนะฮะมีทั้ง โหนมีทั้ง จักรยานมีทั้งอะไรเยอะแยะนะฮะต้องลองมาดูนะครับ มีหลายอย่างมาก เนี่ยดูดูฮะดู ดูไปแล้วฮะ นี่ฮะ ก็จะไปตามนี้นะฮะ ขอมือหน่อยครับสุดยอดเป็นไง อ่า โอเคเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราก็จะลงกันแล้วนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน ที่พักฮะ ก็ อ่าวันนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะฮะ ก็หลังจากไปเที่ยวที่ เครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็สวนดอกไม้นะฮะวันนี้ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ถึงที่พักแล้วก็คือที่พักชื่อ อ่าอะไรนะ บ้านบุญล้อม
บ้าน บ้านทุ่งล้อม
บ้านทุ่งล้อมนะฮะบ้านทุ่งล้อมก็คือที่ที่พักเนี่ยจะเป็นแบบแบบนี้นะฮะแบบพาโนรามาข้างหลังก็จะเป็นแบบ ท้องนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ห้องอยู่ที่ราคาพันแปดถึงสามพันบาทฮะแต่ห้องนี้ก็อยู่ที่สามพันบาทนะครับเพราะว่าจองแบบว่าสุดโต่งเลยโบนัสออกทันทีนะฮะ ก็เลยเราก็ได้แบบห้องแบบวิวแบบพาโนรามาเลย ก็โอเคถือว่าวันนี้ก็เที่ยวกันจนเหนื่อยเลย วันนี้ผมก็เลยต้องมาปิดคลิปในอ่างจากุชี่แบบนี้นะฮะ นี่ นานๆจะได้มาทีนะฮะก็ไม่ได้มาบ่อยโอเคสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อนนะครับเนื่องจากเหนื่อยมากเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ